สวัสดีชาว Destiny ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการทำบอลนะฮะใน tower ให้มันลูกใหญ่ขึ้นนะฮะทุกคนสงสัยว่าบอลมันอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ อันนี้จะเป็นบอลลูกสีม่วงนะ จะอยู่ข้างบนนะฮะตรง courtyard นะ เนี่ยลูกนี้นะครับ ปกติเราก็จะเป็นหลอดเล่นกันใช่ไหมทีเนี้ยมันจะทำเป็นลูกใหญ่ได้นะฮะโดยลูกแรกเนี่ย อันนี้เป็นลูกแรกนะมันจะเป็นสีม่วงนะ เดี๋ยวเราไปทำให้มันเปลี่ยนสีก่อนนะครับ พามันไปตรง Iron Banner นะครับ หลอดซาลาดินนะฮะที่หลอดซาลาดินอยู่นะ เฮ้ยเดี๋ยวตก ไป เห็นวงกลมตรงนั้นไหมครับ เลี้ยงมันไปตรงนั้น พอมันเข้าไปพูจุดปุ๊บลูกหายปุ๊บกลับไปที่เดิม ทีนี้จะมีบอลลูกสีเขียวตกลงมาแทนแล้วเห็นไหมไอ้บอลลูกสีเขียวเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปไว้ข้างๆ Eververse นะ มันจะมีรูที่เป็นรูลงไปข้างล่างนะฮะ มาดูกัน เข้าไปในรูนี้นะ พอเข้าไปแล้วก็เหมือนเดิมนะครับหายจุดผืดปุ๊แล้วก็เรากลับไปที่เดิม พอกลับไปที่เดิมเนี่ยทีนี้บอลจะเปลี่ยนมาอีกสีละนี่เป็นสีดำนะ black ball black ball เนี่ยให้เราไปข้างหลังนะตรง3คนข้างหลังนะเห็นไหมครับที่เขายืนอยู่2คนนะ โอเค เอ้ยกระโดดยากเอ้ย ออกมา ออกมา โอเค เรียบร้อย ทีนี้อันนี้เป็นลูกสุดท้ายแล้ว นะบลูบอลบอลสีน้ำเงินนะล่วงลงมา ตรงนี้นี่เดี๋ยวเราไปตรงสะพานนะระหว่างหลอดแช็กกับซาวาร่านะเห็นไหมตรงธงใหญ่ๆนั่นนะ ธงโซสติสใหญ่ๆ เลย ทีนี้แหละวัดใจ รอดไป นี่นะครับแล้วเดาะเข้าไปเลย โป๊ะ ขึ้นแล้ว เสร็จแล้วครับทีนี้ก็บอลก็ลูกใหญ่แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันจะเป็นบอล Traveler นะ ลูกใหญ่เลย นี่ลอยลงมาแล้ว เอ๊ะ ไม่ลงมา เอ๊ะบอลค้าง เอ๊ะ เอาเป็นว่าได้บอลลูกใหญ่แล้วกันนะฮะ ลองทำดูนะฮะ อาจจะไม่ค้างเหมือนผมก็ได้ มันค้างอ่ะ <laughs> โอเคผมแถมให้ทีนี้ใน tower เนี่ยมันจะมี buff กระโดดสูงอยู่นะ วิธีการทำ buff กระโดดสูงก็คือนี่นะครับเครื่องตรงนี้เห็นไหมครับตอน pick me up ครับมันบอกห้ามเก็บเก็บครับไม่ต้องไปสนใจ พอเราตัวแดงปุ๊บเนี่ย เราออกไปเดินข้างนอกเนี่ยเดี๋ยวเราออกไปเดินตรงพื้นเนี่ยเราจะตายเริ่มจะเด้งนะ ให้เรายืนบนระเบียงหรือยืนบนอะไรพวกนี้นะฮะอย่าลงพื้น ทีเนี้ยมันจะมีเสาแสงฮะมันจะเกิดเห็นไหมครับ มันจะไม่ได้เกิดที่นี้เสมอไปนะมันจะสุ่มเกิดครับรอบๆนี้นะให้เราเดินไปที่เสาแสงหาวิธีเดินไปโดยไม่ให้ตายนะ โอ้ย ไม่นะ ยืนบนบันไดได้นะฮะ ทีนี้ยังไงต่อ คือ เรียบร้อย ได้ buff quickness มาแต่กระโดดสูงขึ้นนะครับ แค่นี้ ก็กระโดดสูงขึ้นนะครับจะไปไหนใน tower ก็ได้นะฮะโอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ